วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 5 ลิตรนะครับ เป็นรุ่น JAY-5BW นะครับ เครื่องนี้สามารถปรับอัตราการไหลของออกซิเจนได้มากสุดอยู่ที่ 5 ลิตรต่อนาทีนะครับ มีฟังก์ชันพ่นยาอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผล รายละเอียดต่างๆ แล้วก็ไฟแจ้งเตือนต่างๆ ให้เราทราบสาเหตุต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีไส้กรองอากาศ 2 ชั้นนะครับทำให้เรามั่นใจในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ
ขั้นตอนการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 5 ลิตร รุ่น JAY-5BW เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานออกซิเจนกันก่อนนะครับ อันดับแรกให้เสียบปลั๊กไฟ AC ด้านหลังตัวเครื่อง และเสียบปลั๊กไฟบ้านนะ เปิดสวิตช์ตัวเครื่อง เครื่องจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ นำกระปุกน้ำให้ความชื้น เติมน้ำ Sterile Water เติมลงไปในระหว่างกลาง Maximum และ Minimum ครับ ต่อมานำฝากระปุก ปิดให้แน่นนะครับ อย่าให้ปีนเกลียวนำกระปุกพักไว้ที่วางกระปุก และเสียบสายออกซิเจนเข้าที่ช่อง Oxygen Outlet นะครับ ต่อมานำสาย cannula เสียบเข้าด้านข้างของตัวกระปุก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งให้นำสวมใส่ที่จมูกผู้ป่วยได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของการปรับ flow rate นะครับ การปรับ flow rate ควรปรับตามที่ผู้ป่วยเคยได้รับ หรือตามที่แพทย์แนะนำนะครับก็แนะนำการใช้งานออกซิเจน 1. กระปุกน้ำควรเติมในปริมาณที่กำหนด เนื่องจากหากเติมเกิน maximum อาจจะทำให้ความชื้นหรือน้ำไหลเข้าจมูกผู้ป่วยได้ 2. น้ำที่ใช้ต้องใช้วันต่อวัน และควรล้างกระปุกทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำเพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคและลดคราบตะกรัน 3. สาย cannula ควรเปลี่ยนเมื่อมีคราบสกปรกหรือเปลี่ยนเป็นสีเหลืองบริเวณปลายที่สวมใส่ แนะนำให้เปลี่ยนอย่างช้าที่สุดคือ 1 เดือนนะครับ เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคและจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยนะครับ ขั้นตอนการใช้ฟังก์ชันพ่นยานะครับ อันดับแรกให้ปรับ flow rate ลงไปที่0ก่อน หลังจากนั้นนำกระปุกสำหรับเติมยานะครับ เติมยาที่แพทย์ให้มาในปริมาณที่แพทย์แนะนำนะครับ ใส่ไปในกระปุก ปิดฝากระปุกให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นนำหน้ากากสำหรับพ่นยาเสียบไปด้านบนของตัวกระปุก และนำสายออกซิเจนสำหรับพ่นยาเสียบเข้าไปที่ใต้ตัวกระปุกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเสียบเข้าที่ช่อง Nebulizer Outlet สำหรับพ่นยานะครับ เปิดวาล์วนะครับ เพื่อให้ลมออกมา หลังจากนั้นให้เราสังเกตจะมีไอระเหยออกมาที่หน้ากากพ่นยานะครับ ให้นำหน้ากากสวมใส่ให้กับผู้ป่วยได้เลยครับ ในส่วนของหน้าจอการแสดงผลนะครับ จะประกอบไปด้วย 2 ส่วน 1. จอแสดงผล OLED คือจอสีฟ้านะครับ ประกอบไปด้วย S-Time จำนวนครั้งที่เปิดใช้งาน OP คือแรงดันของตัวเครื่องครับ O time เป็นเวลาณที่เปิดปัจจุบัน หากปิดเครื่องเปิดขึ้นมาใหม่เครื่องจะถูกรีเซ็ตเริ่มต้นใหม่เป็นศูนย์ทันทีนะครับ แล้วก็ ACC time เวลาสะสมเหมือนกับไมล์รถ จะเป็นตัวบอกว่าเครื่องนี้ผ่านการใช้งานมากี่ชั่วโมงแล้ว ไม่สามารถรีเซ็ตได้นะครับในส่วนนี้ และยังมีฟังก์ชันการตั้งเวลาก็คือบวกลบ กดปุ่มบวก O time จะเปลี่ยนเป็น timing ทันทีนะครับ เพิ่มทีละ 10 นาทีถึง 40 ชั่วโมง เมื่อถึงเวลากำหนดเครื่องจะถูกอัตโนมัติ ส่วนที่ 2 จะเป็นไฟการแจ้งเตือน ที่เราต้องสังเกตนะครับ เมื่อมีข้อขัดข้อง PO เครื่องทำงานปกติ PF ไฟไม่เข้าเครื่องหรือไฟฟ้าขัดข้องนะครับ LP แรงดันของตัวเครื่องต่ำกว่ามาตรฐาน HP แรงดันตัวเครื่องสูงกว่ามาตรฐาน LO2 ออกซิเจนต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ การบำรุงรักษาตัวเครื่อง 1. ไส้กรองแบบหยาบและแบบละเอียด ไส้กรองแบบหยาบสามารถล้างได้ทุกสัปดาห์ เปลี่ยนเมื่อชำรุด ไส้กรองแบบละเอียดสามารถล้างได้ทุก 1 เดือน เปลี่ยนทุก 6 เดือน 2. ตำแหน่งที่ตั้งของตัวเครื่อง ควรห่างจากฝาผนังอย่างน้อย 1 ฟุต หลีกเลี่ยงพื้นพรมและเสื่อน้ำมัน 3. การรักษาความสะอาดรอบๆตัวเครื่อง โดยใช้ผ้าชุบน้ำมันมาเช็ดเป็นประจำ ขั้นตอนการเปลี่ยนไส้กรองอากาศ อันดับแรกนะครับ ปิดสวิตช์ตัวเครื่องทุกครั้งก่อนที่จะเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ไส้กรองอากาศจะอยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง จะมีฝาปิดอยู่ เปิดฝาที่อยู่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องออกมานะครับ บริเวณชั้นนอกจะเป็นไส้กรองแบบหยาบ สามารถนำไปล้างได้ทุกสัปดาห์ หรือเปลี่ยนเมื่อชำรุด และบริเวณด้านในจะเป็นกระปุกสำหรับใส่ไส้กรองแบบละเอียด สามารถหมุนออกมาได้โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกา และถอดออกมาเพื่อล้างหรือเปลี่ยนได้